เทน้ำ เทมันได้ไหม
แค่น้ำก็เกือบเต็มถ้วยแล้วนะคะ เย็นตาโฟเจ้านี้คือแบบ
ให้เยอะมาก
ถ้วยละสามสิบบาท แต่ ถ้ากินที่ร้านก็คือแบบเต็มถ้วยได้เยอะมาก ค่อยๆเทมันจะหก
เลอะเลอะเลอะ
อ๋อแล้วเอาจุ่มลงไปทำไมอะถุงอะ
อาจุ่มไปเลย เว้ออุ๊ยล้น ล้น
ล้นเลย
ชิม
มากินด้วยกันนะคะทุกคน คนสิคน ว่าได้อะไรบ้าง
ได้ผัก ได้ผักบุ้งได้ลูกชิ้นได้เนื้อ หนูเห็นมันมีตอนอะไรอยู่หน้าหน้าซองอีก ข้างข้างบนสุด ตอนนี้มันอยู่ด้านล่าง โอเคหมดแล้วมั้ง ได้ตับอีกโอ้โห ตับสองชิ้นโตๆ
ตับอะไรมันเขาเรียกว่าเลือด
อืมชิ้นโตๆ
เขาเรียกว่าเลือด
กินกัน เอ้ยยังไม่ได้ใส่
มา
เกี๊ยว
เกี๊ยวลงไป
จัดให้สวยเลย
ล้นละ
อุ้ย อืม อิตาลากิมา
มากินด้วยกันนะคะ